ยำยำยำอร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคลานน่ารักอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาบอกว่าน้องกินนมโรงเรียนกันค่ะทุกคนนี่นะคะ เป็นนมโรงเรียนของพี่เพชรนะคะ ยายเขาให้มากล่องนึงให้แมวกิน แต่ความจริงอ่ะเขาให้พี่กิน แต่พี่ไม่ชอบนมไง ก็คือเวลาที่พี่กินนมตอนที่โรงเรียนอ่ะ พี่ต้องกินน้ำพี่แทบอ้วกอะทุกคน คือพี่ถ้าพี่อ้วกหลังตอนกินนมอ่ะ พี่จะรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นมมันทำให้พี่เวียนหัวไง ก็เพราะว่าพี่ไม่ชอบนมแล้วตอนที่เดี๋ยววันนี้พี่ไม่สบายด้วยทุกคน แล้วคือพี่อ่ะอยากจะบอกว่า บอกเลยว่าทุกคน ถ้าเวลาที่พี่กินนมอ่ะ พี่จะเวียนหัวมาก พี่ก็ต้องกินน้ำค่ะทุกคน แล้วคือครูอิสราให้กินนมนะคะ แต่ว่า โอ้โหฟ้าใสไม่กินนม พี่ก็ว่าดีนะ ไม่ให้กินนมก็ดีเนาะ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย